ตอนแรกก็คือชั่งใจมากว่ามันจะออกหรือไม่ออกพี่เวฟก็เลยกดใส่น้ำมันไปนิด สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เวฟนะคะในช่อง WP Diary นะคะวันนี้นะคะเป็นการรีวิวของที่ซื้อมารวบยอดแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะคะหนึ่งเลยพี่เวฟซื้ออะไรมาล่าสุดสเปรย์กระป๋องของพี่มันหมดใช่ไหมพี่ก็เลยไปซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาว้า ช่วงหลังๆพี่ก็เริ่มแบบดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะการกินของทอดพี่ก็จะใช้ขวดที่มันเป็นสเปรย์น้ำมันเนาะ ฉีดมันก็เป็นละอองละอองทอดไข่ก็ไม่ได้กรอบที่เป็นแบบเหมือนตามไข่ดาวตามร้านอาหารตามสั่งของคุณป้าทั้งหลายพบว่าโอ้เดี๋ยวนี้สเปรย์น้ำมันราคามันขึ้นสูงคือกระป๋องนึงมัน149 บาทสมัยนั้นนะตอนนี้มัน150กว่าบาทแล้วมั้งก็เลยเอ้ยเรามีวิธีอื่นไหมที่เราจะสามารถใช้น้ำมันที่มันเป็นละอองเล็กๆแต่ราคาย่อมเยากว่าอยู่ๆก็เลยไปเดินใน Mr.DIY ก็ไปเจอเจ้านี่ spray bottle เขาก็คือบอกว่ามันสามารถใส่ไอตัวน้ำมันเนี่ยใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ฉีดเป็นสเปรย์ฝอยๆสามารถฉีดบนสลัดหรือว่าฉีดบนกระทะเพื่อให้เราใช้น้ำมันน้อยลงเนาะพี่ก็เลยซื้อมาเว้ยเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะมันมีคนแนะนำให้ใช้ฟอกกี้พี่เคยใช้ฟอกกี้ ยี่ห้อพี่อาจจะไม่ค่อยดีหรืออะไรก็ไม่รู้แหละมันยิงฉีดไม่ออกก็กลายว่าไม่ได้ใช้อันนั้นไปก็กลับไปซื้ออีกกระป๋องนึงจนตอนเนี้ยมาเป็นขวดนี้พี่ก็เลยซื้อมาราคามาประมาณ55 บาทข้างในเป็นขวดแก้วนะคะล้างออกมาแล้วโอเคเลยเนี่ย กิ๊กกิ๊กกิ๊ก นะแล้วด้านบนก็จะเป็นพลาสติกตอนแรกก็คือชั่งใจมากว่ามันจะออกหรือไม่ออกพี่ก็เลยกดใส่น้ำมันไปนิดนึง ให้มันอยู่ประมาณนี้ นะคะแล้วก็กดฉีดชิดๆคือฉีด2ฟิตแรกอะโอเคเลยนะ แบบโหดีใจมากเลยแต่พอดีว่าพี่ใช้กระทะใบใหญ่เนาะในการทอดเพราะว่าทอดทีแบบ 4-5 ฟองก็ฉีด 4-5 ฟืดฟืดฟืดปรากฏว่าตรงข้างๆนี้เว้ย มีน้ำมันแบบเหมือนด้วยความที่มันเป็นละอองมั้งน้ำมันมันก็ตกมันติดตกแล้วก็ไหลเยิ้มออกมาซึ่งในขวดสเปรย์น้ำมันที่ซื้อตามห้างที่มันเป็นกระป๋องยาวๆเนาะ149ถึง150กว่าบาทอะไรเงี้ยมันไม่เป็นคือมันฉีดเสร็จแล้วมันก็คือจบกันแต่พี่ก็งงว่าไอตัวเนี้ย หรือว่าพี่ต้องถอดปอกน้ำเงินแต่ดูจากอันเนี้ยเขาก็ไม่ได้ถอดนะ กลายเป็นว่าพอมันฉีดด้วยไอตัวเนี้ยมันไหลเยิ้มออกมาตรงนี้ว่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับการใส่น้ำมันแล้วก็ฉีดพี่มองว่าอาจจะแปลงโดยการล้างน้ำมันออกแล้วก็ใส่เป็นน้ำเปล่าหรือเวลาอุ่นข้าวสวยที่แช่ตู้เย็นอ่ะจะใส่เข้าไปในไมโครเวฟก็อาจจะใช้เนี่ยฉีดน้ำเปล่าคือมันก็มีอีกปัญหาหนึ่งของพี่คือปกติเวลาหุงข้าวใส่ไว้ในตู้เย็นใช่ไหมเวลาเอามาอุ่นในไมโครเวฟแบบถ้าไม่ใส่น้ำเลยมันก็จะแข็งแต่ถ้าพี่ใส่น้ำเองโดยที่ไม่ระวังมันก็จะแฉะพี่เลยคิดว่าอ่ะตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ได้นะคะฉะนั้นถามว่าใส่น้ำมันแล้วฉีดขึ้นไหมฉีดขึ้นแต่ถามว่ามันมี after effect ยังไงคือน้ำมันมันไหลเยิ้มออกมาตรงเนี้ยพี่ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกใจในการที่จะ เช็ดหรือว่าใช้เขาครั้งถัดๆไปเนาะเพราะว่ามองว่ามันอาจจะขึ้นราหรืออะไรเงี้ยได้ง่ายมันไม่มีแบบตัวปิดอะไอตัวสเปรย์กระป๋องมันยังมีฝาปิดก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการใช้ที่แบบอาจจะต้องตั้งทิ้งไว้แล้วก็อีกวันสองวันมาใช้มันอาจจะเหมาะแค่แบบสมมติว่าวันนี้มีจัดเลี้ยงแล้วฉันแบบอยากจะทำบะหมี่ที่น้ำมันเจียวไม่ต้องเยอะใส่น้ำมันเจียวลงไปในนี้ก็ฉีดก็คือใช้เสร็จแล้วก็ล้างอันนี้พี่ว่าโอเคไม่แย่ จบการรีวิว1ชิ้น